สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดบรมราชาวัดเล่งเน่ยยี่2ครับ
ใช่ครับวันนี้ฮิรุคุงมาทำอะไรลูก
มาให้ผู้ล่วงลับ
มาทำบุญอุทิศให้กับ ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ชุดละ200 บาทนะฮะ เขียนชื่อได้เลยลูก นี่นะฮะสำหรับคนที่จะมาไหว้เทพเจ้าไทสุเอียะนะฮะ หรือปีชงนะฮะปีขานปีมะเส็งปีวอกแล้วก็ปีกุลนะฮะก็มาฝากดวงปีชงได้ครับ ใช่ครับผมถูกต้องครับ แล้วยังมีจุดทำบุญอย่างอื่นอีกเยอะนะฮะ ทั้งสวดพระเสริมสิริมงคลนะฮะ แล้วก็อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะอย่างที่ฮิรุคุงกำลังทำอยู่นะฮะ
เดี๋ยวคุณพ่อเขียนนามสกุล
ใช่ครับผมได้ครับอันนี้นะฮะ เป็นชุดใหญ่ทีเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวตอนเย็นเขาจะจัดการ
ใหญ่มาก
นำไปเผาให้นะฮะ ให้กับผู้ล่วงลับไปนะฮะโอเคครับมา เดี๋ยวคุณพ่อเขียน
จุดนี้ก็จะมีแก้ปีชงนะฮะแล้วก็จุดนี้ก็จะมีพระแก้วมรกตหรือพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะฮะและนี่ก็เป็นองค์สังฆจารย์ครับ จะมีพระพุทธรูปต่างๆประดิษฐานอยู่นะและมีพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆอยู่
แล้วครับฮิรุคุงเอาไปวางเลยนะลูก
ถ่ายรูปด้วยก็ได้ค่ะ
โอเค ฮิรุคุงไปวางเลยนะลูกนะ อธิษฐานจิตแล้วนำไปวางเลยนะฮะ เดี๋ยวตอนเย็นทางวัดจะนำไป ไปดำเนินการเผานะฮะให้กับผู้ล่วงลับตอนนี้เราทำให้คุณย่านะฮะ
เผา คุณย่า
คุณย่าที่เรารักมากๆเลยนะฮะฮิรุคุงไปวางไว้
ใช่ครับเรารักมาก
ฮิรุคุงวางไว้ข้างข้างพระแก้วนอนไว้นะ
ๆนั่น
ได้แล้วนะฮะ
เป็นการเสร็จสิ้นพิธี
ขอบคุณครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปจุดอื่น
ตอนนี้ก็เดี๋ยวตามนี้ทอดพระบาท
ได้ครับทำบุญต่อนะฮะทำบุญต่อ เอาแบงค์ในนั้นเลยลุงนะในกระเป๋าที่คุณพ่อเตรียมไว้ให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมจุดอื่นต่อไปนะลุงนะต่อไปก็เป็นการ
ต่อไปนะฮะจะเป็นทำบุญประจำวันเกิด
ใช่ครับพระประจำวันนะฮะ ขอบคุณครับ
แล้วก็ เดี๋ยวทำให้คุณพ่อด้วยนะครับ
ตอนนี้มีจุดคัดกรองเลยนะตอนนี้คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ ถ้าทำบุญตามกำลังทรัพย์นะครับผม
เป็นวันศุกร์นะ
อันนี้ก็มีพระโพธิสัตว์กวนอิมนะฮะ
วันศุกร์ก็ปลาลำพึง
ปลาลำพึงนะฮะ
ของคุณย่าอะไรครับ
ไม่เป็นไรนะครับคุณย่าเราทำอุทิศให้คุณย่าแล้วนะฮะเมื่อกี้ สำหรับใครที่จะมาทำบุญเชิญติดต่อด้านนี้เลยนะฮะ
เดี๋ยวหยอดให้ก็ได้
เอาละฮะไม่เป็นไรลูกอ่ะ
ของคุณย่าเป็นอันไหนครับ
ใส่ก็คุณย่าก็เหมือนกันนะลูกนะฮะ ใส่ไปวันอังคารเหมือนกันก็ได้ลูกนะครับผมโอเคจ้ะ มีจุดจำหน่ายวัตถุมงคลนะฮะให้เช่าบูชาเอาละ
เราจะไปเจออีกทีชั้นบน
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันชั้นบนครับ
ครับนี่นะฮะจะเป็นรายชื่อของวัดบรมราชา
ใช่ครับผม
กาญจนาภิเษกอนุสรณ์นะครับ
อันนี้ก็เป็นเจ้าคณะนิกายต่างๆนะฮะนี่นะฮะอดีตผู้สถาปนานี่ฮะ
อ๋อวัดเล่งเน่ยยี่2หรือว่าวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์นะครับ
ใช่ครับอันนี้คือผู้สถาปนานะฮะท่านเย็นเชียวมหาเถระนะฮะปัจจุบันท่านก็มรณภาพไปแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
นะฮะ
พระเย็นเขียวมหาเถระ
ใช่อันนี้คือท่านเย็นเชียวนะ เราก็ยัง
พระคณาจารย์จีนธรรมปัญญาจริยาภรณ์นะคะ
มีหุ่นขี้ผึ้งนะท่านเย็นเฉียวอยู่ด้านนี้
เป็น
ท่าน ทำคุณประโยชน์ให้กับบวรพุทธศาสนามากมายนะฮะ ในนิกายจีนนะฮะเนี่ยนะฮะ
มีรูปปั้น น่าจะเป็นหุ่นขี้ผึ้ง
นี่หุ่นขี้ผึ้งใช่ฮะแล้วก็มีภาพนะฮะ มีพระบรมฉายาลักษณ์ที่
มีพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่ด้านหลังเนี่ย
พ่อหลวงเราเนี่ยฮะ
มา
มาถวายนะฮะ
และเสด็จประพาสมาใช่ไหม
ใช่ครับผมท่านเสด็จประพาสมาถวาย แล้วก็จะมีนี่ฮะเป็นใบที่ประจำตัว
มีลิฟต์ด้วย
ของพระภิกษุนะฮะ สมัยท่านยังหนุ่มอยู่เลยนะฮะ จริง อ๋อไปด้านนี้ได้เหรออันนี้มันเขตสังฆวาสนะลูก
ใช่ครับ
เขาไม่ให้เข้านะครับ
ห้ามเข้า
แต่จะมีน้ำตกอยู่นะฮะมีน้ำตกอยู่ด้านในนะฮะ นี่นะฮะเป็นเขตสังฆวาสนะฮะ
ครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าบน
คือเขตสังฆวาสไป นี่ดูมันระแนงไม้นะฮีโร่นะ
ไม้เป็นศิลปะนะ
นี่นะฮะศิลปะเลยฮะนี่ระแนงเนี่ยแม้แต่ความละเอียดอ่อนนะฮะเนี่ย
ข้างในมีนกแก้ว
ฝ้าเพดานยังแกะสลักไว้สวยงามเลยนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะ
ใช่ครับผมเป็นทางขึ้นมีลิฟต์ด้วยนะฮะ
เป็นทางขึ้นศาสนสถาน
ใช่ครับจากนี้เราก็จะขึ้นไปไหว้สักการะจุดต่างๆนะฮะ นี่นะฮะเป็นโซนหน้านะท้าววิหารทางท้าวจตุโลกบาลนะฮะ
โซนหน้าวิหารจะ โลกบาลครับ
นี่
เทพเจ้า
นี่ฮะมีคนตีระฆังยักษ์อยู่นะฮะ
เราจะไปตีด้วยนะ
ไปดูกัน
เด็ดเด็ดเด็ดดูเลย
เอาไปยืนอีกด้านหนึ่ง แล้วก็เอาเลย
นี่เป็นจุดตีระฆังครับ
เอาละเมื่อกี้มีพี่นะฮะมาตีแล้วแต่นี้เราก็เอามั้ง เยี่ยมมากครับ อ๋อ
เป็นองค์ที่สองถัดจากด้าน
เทพเจ้า นี่เป็นท้าวจตุโลกบาลนะคุ้มทิศทั้งสี่นะใช่ไหมฮะ
นี่ก็มีท้าวจตุวิหก
นี่นะฮะ ใช่ครับผมแล้วเมื่อกี้นะฮะใครจะขอโชคลาภต้องขอฝั่งเมื่อกี้นะฮะอันนี้เป็นเทพเจ้าที่นะฮะ
เป็นองค์ที่สองจากด้านขวานะฮะจากองค์เมื่อกี้นะเป็นเฉย
ใช่ครับผม นี่นะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะฮะ
ไปต่อนะ ด้านบนเป็นไฮไลท์เลยใช่ไหม
อันนี้ก็สำคัญนะฮะลูก ความมั่งมีเลยนะ
ตรงนี้เป็นพลังงานสีทาง
โอเค โบกมือแล้วฮะแม่รออยู่ด้านบนนะฮะ
อันนี้เป็นแม่หลวงนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์ของวัดเล่งเน่ยยี่หรือวัดบรมราชานะครับ
เอาละฮะ ที่นี่ยิ่งใหญ่จริงๆนะต้องบอกก่อนว่าศิลปะจีนนะสวยงามมากนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาคู่กับศิลปะแห่งโลกตะวันออกนะฮะ
ยิ่งใหญ่มากครับ วัดบรมราชากาญจนาภิเษก นะฮะ
หนึ่งนี่สองนะ
เป็นอนุสรณ์ด้วยนะ
โอ้โหนี่สวยมากเลยนะ
เขา จากชื่อของวัดเป็นอนุสรณ์
ใช่ครับผมอ่ะจะทำบุญอะไรเลือกเอาเลยนะลูกนะ
เขาบอกมีเทียนให้วางด้วยนะครับ
ใช่ลูกไปเลือกเดี๋ยวไปทำบุญเลย
เดี๋ยวเราไปเทียนแก้ววาง
ไป
นานๆจะมาทีครับ
จ้ะนานๆจะได้มาที ไปลูกไปเอาเทียน
นี่ครับ
ไปบูชาเองลูกไป 40ท่านนั่นเหรอ จำกัดเข้าวิหารไม่เกิน40ท่าน
นี่ครับคุณพ่อ
เดี๋ยวยูต้องไปจุดที่โคมตรงนั้นนะลูกนะรอสักครู่หนึ่งลูก
ครับ
แล้วเดี๋ยวจุดเสร็จแล้วก็ไปวางไว้
เดี๋ยวเราไปวางไว้เหมือนที่คนเขานะครับ
อ่ะไปแม่พาไปจุดไป
มีที่จุดด้วย
ให้แม่พาไปแล้วเดี๋ยวมีคำอธิษฐานเทียนด้วยนะลูกนะ
เดี๋ยวเราจะไปที่จุดที่จุดเทียนครับ
จุดแล้วต้องมากล่าวคำถวายตรงนี้เลยลูกนะ จุดแล้วต้องกล่าวคำถวายด้วยลูก
ไม่เห็นเลยดี
โทษนะครับ อันนี้คือที่จุดเทียนนะฮะ
ตรงนี้นะครับ คุณแม่จุดอยู่นะครับ นี่ครับคุณพ่อ
โอเคครับจุดเทียนอยู่ นะฮะและนี่เป็นหยอดเหรียญ18อรหันต์เชิญด้านนอกนะฮะ
จุดเสร็จแล้วครับคุณพ่อ
ด้านในนี้ไม่อนุญาตให้ออกได้หยอดนะฮะ
คุณพ่อครับ
จ๋า ต้องอธิษฐานก่อน
จุดเสร็จแล้วครับ
ลูกต้องอธิษฐานก่อนลูกมีอธิษฐานถวายเทียนแดงเนี่ยไปเอ่ยชื่อนามสกุลนะ
เดี๋ยวอุทิศให้ญาติด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับ นี่คือ18พระอรหันต์นะฮะ ส่วนอันนี้คือพระประธานนะฮะประดิษฐานในพระ วิหารอยู่นะฮะ โอเคครับ อธิษฐานเสร็จเราก็ไปวางนะลูกนะ แล้วเอาเหรียญมาไปหยอด18พระอรหันต์ด้านนอกแล้วเก็บไว้เป็นเงินขวัญถุง แล้ววางเลยนะลูกนะเลือกวางได้ตำแหน่งที่ชอบเลย ด้านในก็จะมีพระ18อรหันต์นะฮะฝั่งละ9รูปนะฮะแต่ว่าไม่อนุญาตให้หยอดนะไปหยอดด้านนอก อันนี้อ่ะเดี๋ยวเก็บเงินขวัญถุงไว้ด้วยนะลูก
วางไว้ตรงไหนครับคุณพ่อ
เก็บเงินขวัญถุงไว้ด้วยนะลูกนะ เอาละครับ
แล้ววางไว้ตรงไหนครับ
ได้เลยลูกแล้วแต่ตำแหน่งเลยนะฮะ ได้เลยลูกจะวันดันไว้หน้าตรงไหนก็ได้นะครับ
นี่ครับคุณพ่อ
เอาเลยฮะนะลูก ครับ
แล้วก็เดี๋ยวอุทิศให้คุณย่าหน่อยครับเป็นคลิปนี้เป็นการอุทิศให้คุณย่า
ได้ครับ ได้ครับอุทิศให้คุณย่าขอโทษด้วยนะครับ ไป
เดี๋ยวเราต้องดูผู้ถือของเรา
เอาละ
เดี๋ยวเราได้วางนะครับ
ไปหยอดเหรียญไป
นี่คือเงินขวัญถุงครับ เป็นเงินขวัญถุงครับ
ใช่เดี๋ยวไม่หยอด18อรหันต์ก่อนแล้วเหลือก็เก็บไปเป็นขวัญถุง
ค่ะ
ไปหยอด18อรหันต์ด้านนอกไป
ไปอย่าง
เอาละ นี่18 อรหันต์เลือกเอาลูกเลือกเอา
รางวัล
ตอนนี้คนเยอะอยู่ เยอะอันใหญ่ก็ได้นะลูก อันใหญ่ก็ได้นะครับ เลือกเอาเองเลยนะลูกนะ
เดี๋ยวอย่างเถอะ เหลือก้นถุงเหลือกินเหลือใช้เขาบอก
ใช่ หยอดแล้วเหลือไว้2 เหรียญนะลูก
เรียงทีละแถว
นะครับ
ตอนนั้นเราสเปโร่เราหาเราหยอดไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็น กิจกรรมฝาผนังหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าทำเป็นลวดลายของศิลปะจีนนะฮะ
แต่ว่าเราก็เดินเยี่ยมชมได้
นี่ดูนะฮะทุกอย่างจะเป็นแฝงไว้ด้วยความงดงามของศิลปะ
สวยมาก
คนที่มีวีลแชร์ก็มาได้นะเพราะมีลิฟต์นะฮะแล้วก็มีวีลแชร์บริการนะ
ศิลปะของจีน ร่มเย็นมาก
นี่นะฮะดูฮะงดงามไหมฮะ
คือจุดนั้นมีให้ไหว้
การจัดผังนี่งดงามมากเลยนะ
มีเจ้าแม่กวนอิมกับลูกตรงไหนครับตรงไหน
ฮะ
แม่ให้คือว่าเจ้าแม่กวนอิม
มีทางลาดสำหรับคนที่มีวีลแชร์นะฮะ
ตรงนี้ก็จะร้อนๆนะ
แน่นอนฮะถ้าไม่อยากร้อนจะรีบเดินเร็วเลยฮะ
เดินแถวยาว
เอาลูกเกส่วน พระกวนอิมโพธิสัตว์นะฮะหรือว่ากวนอิมไม้นะฮะพันมือนะฮะ
จุดมันร้อนใช่ไหม
นี่นะฮะ
นี่
โอเคครับได้ครับไป ทำบุญนะลูกนะ ทำบุญนะ งดงามมากๆอธิษฐานจุดได้ไหมลูก
เอาที่ไส้ยาวๆหน่อยแล้ว
จุดเลยนะลูกนะ
ตรงนี้ก็ได้
เอาเลยนั่นแหละจุดเลยแล้วลูก นี่นะฮะงดงามมากๆนะและด้านข้างเนี่ย ก็ยังมี ประดิษฐานอีก2 องค์นะฮะ นี่นะฮะ นี่เป็นศิลปะเก่าเลยนะฮะ ตอนก่อนเคยบอกถึงที่มาของผู้บริจาคด้วยนะแต่ตอนนี้ข้อมูลได้หายไปแล้วนะฮะนี่นะ นี่นะครับผม จ๋าลูก ครับ อธิษฐานได้นี่มีแผ่นอันนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราต้องเอากลับบ้านนะลูกนะแผ่นข้างใต้ไม่มีใครเอากลับเลย
ผมได้วางแล้วครับ
นะครับอธิษฐานหรือยังลูก แล้วเอาแผ่นข้างอธิษฐานก่อนสิลูกเนี่ย นั่งอธิษฐานก่อนถวายเลยนะลูกนะ
เสร็จแล้วนะครับ
เอาเลยนะลูกเอาเลยนะครับผม ได้เลยลูก วางเลยนะลูกนะ แล้วก็เก็บใบนั้นกลับบ้านด้วย เก็บใบกระดาษอะระวัง เก็บใบกระดาษนั้นกลับบ้านด้วย เก็บใบกระดาษกลับไป ที่เหลือก็ โอเคไป นะอธิษฐานให้ดีนะลูกนะตั้งจิตให้ดี โอเค
นี่นะครับ
ครับผม
แคล้วคลาดปลอดภัยครับมั่งมีสีสุขครับ
เก็บในกระเป๋าสตางค์ได้นะลูกอันนี้นะจะได้เป็นสิริมงคล
ทุนการศึกษา ค่าน้ำค่าไฟครับ ทุนการศึกษาตู้นู้น
ละ อ้อมหลังพี่นะ
ทุนการศึกษาของนี่
ละ ยกแผ่นเหล็กขึ้นก่อนลูก
ขึ้นก่อนเลย
โอเค อ้อมหลังผู้ใหญ่ไปอ้อมหลังไป อีกจุดหนึ่งนะฮะที่หลังพระอุโบสถนะ
นี่ครับ มีต้นไม้ครับมีของเราต้นไม้ขึ้นบนหลังคาครับ
ใช่ครับอ๋อ โอเค
เราเห็นพอดีครับ
ขอบคุณครับ
นี่จะเป็นจุดสุดท้ายนะ
ใช่ฮะที่จุดสักการะนะฮะ
ของทางวัดครับเป็นจุดชมวิวนะฮะ
หลังพระอุโบสถ
จริงๆมาวัดนี้ได้ออกกำลังด้วยนะฮะ
จริงฮะจริงจริง
พระบรมราชาการจนาภิเษกอนุสรณ์นะครับ
อ่าฮะ นี่สุขาวดีหมื่นพุทธนะฮะสุขาวดีหมื่นพุทธ
จุดสุดท้าย
อันนี้เป็นจุดสักการะสำคัญนะฮะ
สาวดีหนึ่งชุดครับ
ชื่อว่าวิหารสุขาวดีหมื่นพุทธนะฮะ เพราะว่ามีเนี่ยฮะมีเพราะ คือการจัดทำเนี่ยฮีโร่คุงดูที่ผนังสิฮะ มีดูที่ผนังไหมฮะ
มีพระเป็น
ใช่ครับผมพระพุทธเจ้าหมื่นองค์เลยนะฮะเนี่ยฮะ
โอ้พระพุทธเจ้าหมุนองค์เลยครับ
เนี่ยฮะถ้าเราถ่ายจะนี่เราจะเห็นเลยนะฮะว่า
อ๋อก็ถึงที่
หมื่นพุทธนะฮะหมื่นพุทธนี่นะฮะ
ขออนุญาตครับเมื่อกี้ไม่ได้อ่านออกครับป่า
ไม่เป็นไรครับลูกไม่เป็นไรนะครับเนี่ยลูกฮีโร่คุงยืนดูดิฮะ นี่นะฮะ
นี่เป็นไฮไลท์เลย
ฮีโร่คุงมาขอหนึ่งภาพครับ
มีจุดเทียนให้ด้วยนะครับ
นี่นะ สำคัญเลยนะ นี่นะมีบทบูชาพระอมิต
พระอมิตาพุทธเจ้า
โอเคครับผม
พระอมิตาพระพุทธเจ้า
งดงามมากๆเลยนะครับ
เก็บอธิษฐานไหมลูก
นี่เกาะไม้นะครับเวลาสวดมนต์นะฮะ เป็นตีกำกับจังหวะการสวดมนต์นะลูกนะ
ลูกครับ
จีนกลางเราเรียกว่าบักฮือ นะฮะเป็นเหมือนคำอวยพรให้มีการเหลือกินเหลือใช้นะฮะ โอเคขอบคุณมากลูก
ลูกด้วยครับ
เยี่ยมมากเลยนะครับไม่เป็นไรครับคุณพ่อถือรองเท้าอยู่คุณพ่อไม่
คุณพ่อลูก
ฝากให้ลูกแทนนะครับขอบคุณมากครับ
นี่ไงท่านเย็นเชียวที่เราได้มีโอกาสไปกราบ
นี่เรามีโอกาสกราบท่านเมื่อครั้น
ตอนที่ท่านมรณภาพไป
เราได้ไป
เราได้ไปกราบที่วัดเล่งเน่ยยี่หนึ่งนะ
ใช่ครับได้มีโอกาสได้ไป
ที่เยาวราช
หรือว่ามังกรกบดาวาสครับที่นั่น
กราบ สรีระสังขารท่านนะ ก็มาแล้วนะ
เราได้มีโอกาสกราบท่านด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
เราเป็นส่วนหนึ่งครับ
อันนี้คือกังสดาลนะลูกนะแปลว่า
กังสดาล
คล้องเสียงแปลว่าอะไรลูก อ๋อตีจะเกิดเสียงคงนะ อ๋อทั่วฟ้าสวรรค์และพื้นพิภพ ร่วมกันเฉลิมฉลองยินดี นี่ประกอบการสวดมนต์ของพระสงฆ์จีนนะ อันนี้กังสดาลคือจุดจอดรถนะฮะหลังจากจุดจอดรถก็มีให้บริการเยอะเลยทีเดียวนะ นี่นะ นะฮะ
เขาจะเข้าไปเหรอคะ
เขาไม่รู้ให้เข้าหรือเปล่า
เขาไม่ให้เข้านะฮะ
นะฮะประดิษฐานสรีระปฐมบูรพาจารย์นะฮะนี่อ๋อนี่ที่บรรจุสรี ประดิษฐานสรีระนะฮะคือท่านเย็นเชียวอยู่ที่นี่นะ
เย็นเชียวมา
ฉัน
มหาเถระนะ
อยู่นี่เลยนะฮะ
เย็นเชียวมา
ของท่านนะฮะก็จัดสร้างวัดที่ขึ้นมานี่คือจุดคัดกรองนะฮะยอดเยี่ยมมากเลย
วันนี้ก็เป็นที่ น่าผมตื้นตันมากครับที่จะได้มากราบไหว้ วัดอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับผม
นานๆเราจะได้มาทำบุญทั้งแก้ปีชงทั้งกราบพระพุทธรูปกราบเทพกราบต่างๆนะฮะ กราบเซียนนะฮะ
ได้ครับผม นะครับวันนี้ขอกราบลาไปก่อนนะครับ
วันนี้ก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานศักดิ์สิทธิ์มากมายครับมีจุดให้สักการะมีให้ร่วมทำบุญมีเช่าวัตถุมงคลนะฮะวันนี้ก็
โอเคครับ กราบลาไปก่อนนะครับ
เราก็เช่าวัตถุมงคลมา2 องค์ด้วยนะครับ
ครับวันนี้ขอกราบลาไปก่อนนะครับ
นี่ก็ขอกราบลาไปก่อนครับขอให้บุญกุศลอยู่ที่คนที่ได้รับชมด้วยนะครับ
ได้รับชม ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ ทำดีได้ดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ